มาเด้อพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลืองนำกันแซ่บๆ มา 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 แบบแซ่บเลยเด้อนี่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ สิชิมให้เบิ่ง สุดยอด
สวัสดีค่ะพี่น้อง มา วันนี้มากินบะหมี่ค่ะ
เอามาแล้ว ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนเด้อ แซ่บๆ นำกัน
พี่น้อง เดี๋ยวได้เห็นแม่สมทำกับข้าวแล้วล่ะ รออีกอึดใจหนึ่ง อาทิตย์หน้าน่าจะได้ทำกับข้าว
มา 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 แซ่บๆ นำกัน
ด้วยกันค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาจ้า บะหมี่
มาแล้วครับ
แซ่บ
ๆ อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนนะครับ กินบะหมี่แซ่บๆ นำกัน
พี่น้อง ยุงกัดค่ะ พี่น้อง ยุงกัด
ยุงข่อยกับยุงก็หลายหลาย
ยุงหลายพี่น้อง กินแบบทุลักทุเลเลยค่ะพี่น้อง
แล้วไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ